นอกลู่ต่อมาครับ ไประยอง ประมูลพระเครื่อง สู้ภัยโควิด ไปที่วัดหนองฆ้ออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง วันนี้มีการประมูลพระเครื่อง เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบวัด ที่ประสบความยากลำบากจากโควิด -19 การประมูลมี2รายการครับ รายการที่1เป็นพระขุนแผนเนื้อก้นครก ดูการไล่ราคาครับ
20,000ครับ แต่นะครับ 25,000ครับ
ทุกคนอยากได้ครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยครับ และจบที่ 50,000 บาท คนที่ได้คือคุณมานิตบุญเผย มาถึงรายการที่2นี่เป็นรวมชุด 5 อย่างด้วยกัน มีพระเหรียญหันข้าง เนื้อเงิน หน้ากากทองคำลงยาสีแดง รายการที่2ครับ เหรียญหันข้างเนื้อเงินหน้ากากทองคำ รายการที่3เหรียญหันข้างเนื้อเงิน ฝังพลอย รายการที่4พญาครุฑปิดทอง และอย่างที่5ครับ พระขุนแผนเนื้อก้นครกปิดทองหน้า
ก็จะเป็น
1ชุดมี5อย่าง ราคาเริ่มต้นที่ 9,999 บาท ชุดนี้เป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบ ทุกคนอยากได้
ที่หนึ่งนะครับ
สู้ราคากันไม่หยุดครับ
20,000 บาทครับ
ขึ้นทีละหมื่นเลยครับ
110,000ครับ มีผู้ประมูลให้สูงกว่า 120,000
และสุดท้ายครับ คนที่ได้ไปคือคุณไพฑูรย์คงสมบูรณ์ เลขที่ออก 150,000 บาท
ชุดนี้พูดถึงความคุ้มนะฮะคุ้มมากๆครับ ได้ทั้งวัตถุมงคลของหลวงปู่ สวยๆทุกรุ่นแล้วแถมได้ทำบุญครับ ราคาเป็นสิ่งสมมุติครับ แต่ได้ทำบุญเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ครับสำหรับหลวงปู่เราครับ
ลงยาราชาวดีสีสี 135,000 บาท 150,000 บาท
ทั้งพระสงฆ์และพระเครื่อง ร่วมมือกันสู้โควิด -19 นอกลู่สุดท้าย